สำหรับคนเลี้ยงสัตว์ ต้องห้ามพลาดคอนโด pet friendly ห้องขนาดใหญ่ วิวสวนเบญจกิติ คอนโด Aguston Sukhumvit 22 รายละเอียด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 80.22 ตารางเมตร ชั้น 17 ตึก B ห้องมุม คอนโดเลี้ยงสัตว์ได้ ห้องรับแขกใหญ่มาก วิวอลังการครบทุกมิติ ตึกสูงพร้อมสวนเบญจกิติ พื้นที่ส่วนกลาง ลานโบว์ลิ่ง สระว่ายน้ำสองสระ ฟิตเนส กอล์ฟ simulation ห้องเล่นสำหรับเด็ก สวนหย่อมและบริเวณสำหรับบาร์บีคิว อ่างน้ำจากุชชี่ ห้อง steam ห้องซาวน่า รถบริการรับส่งไป BTS พร้อมพงษ์เดินทางสะดวก BTS พร้อมพงษ์และอโศก MRT ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วน เข้าออกได้ทั้งสุขุมวิท พระราม 4 และรัชดาภิเษกสถานที่ใกล้เคียง คอนโดอยู่ระหว่างสวนเบญจกิติกับอุทยานเบญจสิริสองสวนใหญ่ใจกลางเมือง M District K Village โรงพยาบาลเมดพาร์ค อย่าพลาดโอกาสที่จะจับจองห้องใหญ่ วิวสวยที่สุดในทำเล แนะนำว่าต้องมาชมด้วยตนเอง
หากใครเห็นคลิปนี้แล้วสนใจ อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะ